มารีก้มหน้าอ่านหนังสืออย่างตั้งใจ แม้ผู้หญิงในยุคนั้นจะไม่ได้รับการสนับสนุนให้เรียนวิทยาศาสตร์ แต่เธอไม่ยอมแพ้
ความรู้ไม่มีขีดจำกัด ไม่ว่าเราจะเป็นใคร
เธอเดินทางมาปารีสเพียงลำพัง หัวใจเต็มไปด้วยความฝัน
ข้าจะต้องศึกษาให้มากที่สุด ข้าจะพิสูจน์ว่าผู้หญิงก็เป็นนักวิทยาศาสตร์ได้
เราค้นพบธาตุใหม่
ปิแอร์อุทาน มารียิ้มด้วยความตื่นเต้น
ข้าขอเรียกมันว่าเรเดียม
แสงสว่างนวลเรืองจากสารทดลอง โลกวิทยาศาสตร์จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอกลายเป็นหญิงคนแรกที่ได้รับรางวัลโนเบล
ข้าขอมอบสิ่งนี้ให้กับทุกคนที่เชื่อว่าความรู้ไม่มีพรมแดน
เธอกล่าวต่อฝูงชนที่ปรบมือกึกก้อง แม้จะเป็นนักวิทยาศาสตร์ชื่อดัง เธอกลับเลือกช่วยเหลือทหารบาดเจ็บด้วยรังสีเอก
วิทยาศาสตร์ต้องใช้เพื่อช่วยมนุษยชาติ
แม้วิทยาศาสตร์จะทำให้เธอป่วยจากกัมมันตรังสี แต่มารีไม่เคยเสียใจ
ความรู้ต้องถูกส่งต่อ
เธอพึมพำก่อนหลับตาลงอย่างสงบ ข้อคิดจากเรื่องราวของมารีกูรี ผู้หญิงมีพลังไม่แพ้ใคร หากกล้าที่จะก้าวไปข้างหน้า